ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวและโรงเรียน ทุกคนในครอบครัวและโรงเรียนมีความสัมพันธ์กันตามบทบาทและหน้าที่ ดังนั้นเราจึงควรปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องและสมบูรณ์ สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ของสมาชิกในโรงเรียน นั่นก็คือ โครงสร้างของโรงเรียน บทบาท หน้าที่ของสมาชิกในโรงเรียน สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิของสมาชิกในโรงเรียนกันค่ะ สิทธิของสมาชิกในโรงเรียน สมาชิกในโรงเรียนมีสิทธิที่จะทำสิ่งต่างๆ โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น และข้อบังคับของโรงเรียน ถ้าทุกคนทำตามสิทธิของตนเอง และเคารพสิทธิของผู้อื่น โรงเรียนก็จะน่าอยู่ น่าเรียน และสมาชิกในโรงเรียนก็จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขค่ะ สมาชิกในโรงเรียนมีสิทธิที่จะกระทำสิ่งต่างๆ ได้ตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง ยกตัวอย่างเช่น ผู้บริหารโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียนมีสิทธิที่จะออกกฎระเบียบเพื่อให้สมาชิกในโรงเรียนปฏิบัติตาม เช่น ห้ามนักเรียนแต่งกายผิดระเบียบของโรงเรียน ห้ามสมาชิกในโรงเรียนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้โทษ ห้ามสมาชิกในโรงเรียนเล่นการพนัน ครู ครูมีสิทธิที่จะแนะนำสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ โดยให้นักเรียนทำสิ่งต่างๆ เช่น ให้นักเรียนทำการบ้านส่งครู ให้นักเรียนร่วมกันรักษาความสะอาดของห้องเรียน ให้นักเรียนร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น นักเรียน นักเรียนมีสิทธิที่จะทำสิ่งต่างๆ ตามสิทธิของตน เช่น มีสิทธิที่จะใช้ห้องสมุด มีสิทธิที่จะเล่นอุปกรณ์กีฬา มีสิทธิที่จะเลือกหัวหน้าห้องหรือประธานนักเรียน มีสิทธิที่จะใช้โต๊ะเก้าอี้ในโรงเรียน ดังนั้นนะคะ การที่ทุกคนในโรงเรียนปฏิบัติตนตามสิทธิของตนเอง ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน จะทำให้ทำงานและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ การใช้อำนาจในโรงเรียนตามบทบาท หน้าที่ และสิทธิ การอยู่ร่วมกันในโรงเรียนซึ่งมีสมาชิกเป็นจำนวนมาก จำเป็นต้องมีกฎระเบียบและข้อบังคับ เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติตาม เมื่อมีคนกระทำผิดกฎระเบียบและข้อบังคับของโรงเรียน จะต้องถูกลงโทษ เช่น นักเรียนทะเลาะวิวาท ชกต่อยกัน ทำสมบัติของโรงเรียนให้ได้รับความเสียหาย เป็นต้น ครูมีอำนาจหน้าที่ว่ากล่าวตักเตือน หรือลงโทษตามความเหมาะสม อย่างเช่น ให้ทำความสะอาดบริเวณห้องเรียน หรือให้เก็บขยะบริเวณโรงเรียนค่ะ